สาธุชนผู้มุ่งศึกษาธรรมะ พึงทราบถึงอานิสงส์อันยิ่งใหญ่แห่งจิตที่ได้รับการฝึกฝนดีแล้ว สุภาวิจิตตะ ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่า เป็นยอดแห่งคุณธรรม และเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตด้วยความสงบเย็น แม้ในยามที่ต้องเผชิญกับทุกขเวทนาทางกาย ดังพระพุทธดำรัสที่ว่า จิตที่ฝึกฝนดีแล้วนำมาซึ่งความสุข ความสุขที่จิตบรรลุถึงนี้มิใช่ความสุขเพราะปราศจากปัญหา แต่เป็นความสุขที่เกิดขึ้นท่ามกลางปัญหาและความเจ็บป่วย โดยที่ความทุกข์ทางกายนั้นไม่สามารถเข้ามากระทบถึงความสงบของจิตใจได้เลย รากฐานสำคัญของการแยกความทุกข์ออกจากจิตได้ แม้ในขณะที่ร่างกายกำลังเจ็บป่วยอย่างแสนสาหัส คือการเจริญปัญญาเพื่อเห็นแจ้งถึงความจริงตามธรรม ในการศึกษาเรื่องทุกข์ทางกายและความทุกข์ทางใจนี้ พระพุทธศาสนาได้แบ่งความทุกข์ออกเป็นสองระดับคือ หนึ่ง ทุกข์ทางกาย กายิกทุกข์ ซึ่งหมายถึง ความเจ็บปวด ความเมื่อยล้า ความแปรปรวน การแตกสลายของร่างกาย อันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ร่างกายซึ่งเป็นรูปขันธ์นั้น มีสภาพที่จะต้องถูกบีบคั้น ทนอยู่ไม่ได้และต้องสลายไปในที่สุด ซึ่งเป็นสภาวธรรมที่ไม่มีผู้ใดหลีกเลี่ยงได้ จิตที่ไม่ได้ฝึกฝนเมื่อมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้น มักจะนำความรู้สึกทางกายนี้ เวทนาขันธ์ เข้ามาผนวกกับความคิดปรุงแต่ง สังขารขันธ์ จนเกิดเป็นความทุกข์ระทมที่หนักกว่าความเจ็บป่วยเดิมเสียอีก สอง ทุกข์ทางใจ เจตสิกทุกข์ ซึ่งเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นจากที่จิตเข้าไประทมในความทุกข์ทางกายหรือเข้าไปสร้างอุปาทานในขันธ์ห้า ด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่า นี่คือตัวเราผู้เจ็บปวด และความเจ็บป่วยนี้เป็นของของเราที่ต้องถูกกำจัดออกไป การต่อสู้ การบ่นเพ้อถึงความเจ็บป่วย การวิตกกังวลถึงผลที่จะตามมา การโกรธแค้นต่อความเจ็บป่วย สิ่งเหล่านี้คือการสร้างทุกข์ทางใจซ้ำซ้อนขึ้นมา ทุกชนิดนี้ไม่ได้เกิดจากกายป่วยโดยตรงแต่เกิดจากตัณหาที่ไม่อยากให้ความเจ็บป่วยมีอยู่ วิภวตัณหา และอวิชชา ที่ไม่รู้แจ้งในความเป็นจริงของขันธ์ห้า จิตที่ฝึกฝนดีแล้วด้วยหลักของอริยมรรคมีองค์แปดจะสามารถแยกความทุกข์สองประเภทนี้ออกจากกันได้อย่างเด็ดขาด ดุจเดียวกับการที่นายช่างไม้สามารถแยกเสี้ยนออกจากเนื้อไม้ได้ชำนาญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของการปฏิบัติ การรักษาจิตด้วยสติและสมาธิ เมื่อความเจ็บปวดทางกายเกิดขึ้น หน้าที่แรกของจิตที่ฝึกแล้ว คือการนำสติ สัมมาสติ มาตั้งมั่นณปัจจุบันขณะทันที ไม่ปล่อยให้ความคิดปรุงแต่ง สังขาร แผ่ขยายตัวไปสร้างเรื่องราว ความเศร้า หรือความหวาดกลัว การฝึกสติในการรับรู้ความเจ็บป่วยโดยไม่ตีค่าเป็นไปตามหลักการเจริญสติในเวทนานุปัสสนา คือ การรู้ถึงความรู้สึกเวทนาที่เกิดขึ้นและกำลังดับไปอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่มีการปรุงแต่งต่อ เช่น สักแต่ว่ารู้ว่าความเจ็บกำลังปรากฏ แต่ไม่เติมเชื้อความคิดว่า ฉันจะหายหรือไม่ ทำไมต้องเป็นเรา การเจริญสมาธิที่ฝึกมาดีแล้ว ย่อมมีกำลังเพียงพอที่จะวางใจเป็นกลางต่อความรู้สึกเจ็บปวดนั้น ทำให้ความเจ็บปวดคงอยู่ได้เฉพาะในระดับร่างกาย แต่ไม่สามารถแผ่ขยายเข้าครอบงำแกนกลางของจิตใจได้เลย
การสร้างปัญญาเพื่อปล่อยวางความยึดมั่น ส่วนสำคัญที่สุดคือ สัมมาทิฏฐิ และสัมมาสังกัปปะ อันเป็นองค์ประกอบของปัญญา ปัญญาที่ได้รับการอบรมมาดีแล้ว จะระลึกถึงอนัตตาได้อย่างมั่นคง จะเห็นแจ้งว่า ร่างกายนี้เป็นเพียงธาตุสี่ที่อาศัยกันอยู่ และความเจ็บปวดนี้เป็นเพียงการแปรปรวนของธาตุเหล่านั้น ไม่ใช่ตัวตนของเราที่แท้จริง ไม่ได้มีผู้แบกรับทุกข์เหล่านั้น หากแต่เป็นเพียงเวทนา ที่เป็นสภาวะธรรมที่ปรากฏขึ้นตามเหตุปัจจัย เมื่อผู้ปฏิบัติเห็นความจริงว่า เราไม่มี ไม่เป็น ไม่มีเราในความเจ็บป่วย การยึดมั่นถือมั่นในความรู้สึก หรืออุปาทาน ก็ย่อมดับลง ความคิดที่ปรุงแต่งถึงความวิบัติของตนเอง ก็ยุติลงตามไปด้วย ความเจ็บปวดทางกายจะยังคงเป็นทุกข์ทางกายที่ต้องอาศัยยาหรือการเยียวยา แต่ความทุกข์ทางใจซึ่งเป็นภาระหนักที่เกิดขึ้นจากกิเลสจะถูกปล่อยวางโดยสิ้นเชิง การทำลายความยึดมั่นถือมั่นนี้เป็นการปล่อยวางกิเลสที่มีชื่อเรียกว่าความเห็นผิดในความเป็นตัวตน หรือสักกายทิฏฐิโดยตรง อานิสงส์ของจิตที่ฝึกดีแล้ว พระพุทธศาสนาได้แสดงตัวอย่างของการใช้จิตที่ฝึกดีแล้ว เอาชนะความเจ็บป่วยร้ายแรง เช่นกรณีของพระสารีบุตร หรือพระเถระองค์อื่น ๆ ที่มีปัญญาและสมาธิอันยิ่ง ย่อมสามารถดำรงจิตอยู่ในภาวะที่เป็นกลางได้อย่างสมบูรณ์ แม้ขณะที่มีโรคร้ายเบียดเบียน นั่นคือการถึงภาวะที่กายเป็นทุกข์ แต่จิตไม่ทุกข์ ดังกล่าวว่า ท่านรู้ทุกข์ แต่ท่านไม่เป็นทุกข์ หรือสักแต่ว่ารู้ ในทุกขณะจิตเมื่อเห็นความจริงตามธรรมได้โดยไม่ขาดสาย จิตก็จะมีความสุขสงบอย่างมั่นคง แม้ในสถานการณ์วิกฤต เพราะรู้แจ้งว่าสังขารไม่เที่ยง และไม่มีอะไรที่เป็นตัวตน ที่เราต้องเข้าไปหวงแหนหรือปกป้องอย่างถาวร ความตายก็เป็นเพียงการแยกทางกันของธาตุ และจิตก็ไม่เกิดความหวั่นไหวใด ๆ เพราะได้ตัดเชื้อแห่งการเกิดภพใหม่ที่เกิดจากกิเลสแล้ว ด้วยการฝึกฝนจิตด้วยไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญาอย่างต่อเนื่อง จนสามารถบรรลุถึงความรู้แจ้ง คือวิชชา และความหลุดพ้น คือวิมุตติแล้ว ย่อมเข้าถึงภาวะแห่งอสังขตธรรม คือสิ่งที่ไม่ถูกปรุงแต่ง นั่นคือพระนิพพาน ซึ่งเป็นความสงบเย็นแท้จริง ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรม ไม่ถูกเบียดเบียนด้วยความเจ็บปวดทางกาย เพราะไม่มีผู้ยึดมั่นในกายนั้นแล้ว นั่นจึงเป็นการใช้ธรรมะ มาอยู่เหนือโรคภัยอย่างสมบูรณ์ ทำให้จิตนั้นเข้าถึงความสุขอันเป็นอมตะ